บะหมี่ครับ อร่อยครับ อาจจะเคี้ยวเสียงดังนิดนึงนะ เราไปใส่เบคอนหนามาก นี่ครับ ร้อนครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ บะหมี่ยามเช้าครับ อาหารเช้าที่จีน โรงแรมที่พักนะ บะหมี่แล้วก็ใส่ซอสเพิ่มนิดนึง แล้วก็นี่ครับ เน้นผักครับ นี่ครับ นี่คือลายอาหารครับ ให้ดูก่อนนะ นี่ครับ เป็นมีถั่วแขก แขกหรือถั่วแระนะฮะ <laughs> ผัดหมี่ ซาลาเปาหมั่นโถว แล้วก็นะครับ ผัดผัก บรอกโคลี มะเขือเทศผัดไข่ นี่ครับ เป็นคล้ายๆ เบคอนนะ ฝั่งนู้นนะ นี่ครับ มันจะเป็นลายผลไม้ครับ แล้วก็นี่คือข้าวต้มครับ มีข้าวต้มธรรมดา แล้วก็อันนี้คือน้ำเต้าหู้ครับ นะ นี่ครับ อาหารเช้าโรงแรม นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นบะหมี่นะ บะหมี่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราลงมาสายแล้วแหละ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะละ ตอนนี้กี่โมงเอ่ย ตอนนี้ 8 โมงครึ่งเวลาไทย 9 โมงครึ่งเวลาที่จีนครับ 9 โมง 45 นาทีครับ ทานอาหารเช้าเรียบร้อยครับ และห้องอาหารก็ปิดพอดีนะ นี่ครับ 9 โมง 45 เมื่อสักครู่นี้คือ 9 โมงครึ่งเนาะ ใช้เวลาทาน 15 นาทีครับ เพราะเราลงมาสายครับ วันนี้คือ free day นะ นี่คือบริเวณล็อบบี้โรงแรมครับ ที่เราพักนะ โรงแรมระดับ 5 ดาว เทียบเท่า 5 ดาวเลยครับ ครับ บรรยากาศตรงล็อบบี้นะฮะ ก็จะเป็นป่าหิมพานต์แบบนี้เลย นี่ฮะ เจ้าของนี่คือคงชอบสไตล์แบบคันทรีมากเลยนะ เพราะตรงนี้ฮะ เห็นไหม รถจี๊ปอยู่อย่างนี้เลยครับ สวยงามมาก รถจี๊ปมีหลายคันนะ แล้วก็งานไม้เยอะมากครับ นี่ครับ งานไม้นะ ทั้งไม้แกะสลักกวนอูนะ ตรงนี้นะ นี่ครับ เก้าอี้ไม้ โต๊ะไม้ฮะ นี่ไม้แกะสลักเป็นรูปช้างนะ แล้วก็นี่เป็นนกยูงครับ นี่ฮะมืดนิดนึงนะเป็นปรับแสงฮะนี่ฮะ นกยูงครับ 12ปันนานี่คือ ดังเรื่องนกยูงนะ เป็นการโชว์นกยูงการเลี้ยงนกยูงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ สวยงามครับพาไปชมบริเวณล็อบบี้กันนะครับนี่ ช้าง ห้องอาหารอยู่นู่นฮะ บริเวณล็อบบี้ ตรงล็อบบี้ก็ยังมี รถจี๊ปนะเห็นไหม นี่มีอีกคันหนึ่ง นี่คือบริเวณล็อบบี้จุดเช็คอินครับ เห็นไหมฮะศิลปะวัฒนธรรมเขาไม่ใช่ได้แบบลอกเลียนแบบของไทยนะเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ ไทยลื้อเนี่ยวัฒนธรรมที่บอกนะฮะใกล้ประเทศไทยนะใกล้คนไทยครับไทยลื้อไทยเขินไทยยองไทยแซม ไทยใหญ่ แล้วก็คนไทยเห็นไหมฮะ นี่คือวัฒนธรรมใกล้กันหมดเลยนะนี่ครับ การยกมือไหว้ เห็นไหมฮะศิลปะลายฉลุตรง ไม้เห็นไหม แล้วก็ตรงซุ้มเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมโต๊ะไม้ครับ แล้วก็มี มอเตอร์ไซค์โบราณ นี่ฮะมอเตอร์ไซค์โบราณ โต๊ะสวยมากครับนี่ อยากให้ชมโซฟาต้อนรับตรงล็อบบี้ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นรถจี๊ป นี่ครับโซฟานี่ตัวเบ้อเริ่มเลยครับนี่ โอ้โหนี่ นั่งทีนี่คือหัวอยู่แค่นี้เองนะ นั่งทีนี่คือหัวอยู่ตรงนี้เองนะครับหัว เพราะมันใหญ่จริงครับ งานไม้เอ่ยงานโบราณโรงแรมนี้เยอะมากครับ พยายามจะแพนกล้องให้ช้าที่สุดนะจะได้ไม่เวียนหัวนะ นี่ก็บริเวณล็อบบี้ครับ จุดเช็คอินนะเช็คอินตรงนี้เสร็จก็เดินไป ขวาก็คือลิฟต์ซ้ายก็คือห้องอาหาร นี่คือตอนเข้ามาครับ ชอบงานไม้ครับนี่โต๊ะไม้นี่นะ และมีหยก มีหินแกะสลักครับ นี่ มอเตอร์ไซค์ นี่ครับโต๊ะไม้ตรงนี้ สวยงามครับ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ไปชม ด้านหน้าโรงแรมกันนะครับ ตรงนี้ติดถนนใหญ่นะครับโรงแรมเรา แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่คือไปตรงตลาดจิงหงคือหรือว่าตลาดเชียงรุ้งกลางคืนนะ แล้วก็ตรงนี้คือมีมินิมาร์ทร้านอาหารเยอะครับสะดวกสบายครับตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายไปนะฮะ ไปทาง จุดเล่นสงกรานต์ของ 12 ปันนานะ แล้วก็ลงโรงแรมที่เที่ยวตลาดจิงหง ตลาดเก้าจอมอยู่ฝั่งซ้ายหมดครับ แล้วก็ฝั่งขวานี่คือไปทางตลาดเช้า ไปเชียงฮวาเหยียนตลาดค้าหยกก็อยู่ฝั่งขวาเรานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือโรงแรมของเราครับ Golden Zone Hotel ครับนี่ Golden Zone Hotel โอเค ประมาณนี้ครับผมที่นี่ที่พักของเราที่ 12 ปันนาครับ เมืองจิงหงหรือเมืองเชียงรุ้งครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่คือโรงแรมที่พักของเรานะฮะ Golden Zone Hotel 12 ปันนาครับ เมืองเชียงรุ้งครับ นี่ครับหรูหรา สวยงามมาก